มือมากมายทั้งการเล่นการนั่งแล้วท่านผู้นี้โอ้โห การแสดงนะฮะ อย่าให้พูดเลยเพราะงั้น ทุกคนอ่ะมีฝีมือที่ดีกว่าครูทั้งนั้นครูทำไม่ได้อ่ะนะฮะเนี่ยอย่างแม่คนนี้ก็ทำคอรัสครูทำเป็นที่ไหนทุกคนอ่ะอย่างครูแอ๋วก็วาดรูปอ่ะครูวาดดอกไม้ดอกเดียวยังไม่ได้เลยแล้วเขาเปิดโชว์ได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างสมรักเนี่ยดูซิบริหารช่องสามเราดูอย่างนลินีนี่ ทุกคนไม่อยากจะพูดชื่อไม่หมดเลยเนี่ยท่านหัวหน้าภาค ทุกคนเนี่ยทำให้ครูภูมิใจจริงๆนะฮะ ไม่มีใครไม่อยากจะเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยเอ่ยไม่หมดขอต้องกวาดหมดเลยเนี่ยนะคะทั้งห้องเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ย ทั้งเจ้ายุ่นทั้งเจ้าแตงทั้งอุ๋ยทั้งและทุกคนนะคะคือทุกคนเนี่ยทำดีมากแต่ เวลาใครถามมันบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์สดใส ไอ้ครู พลอยได้หน้าไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะจริงๆแล้วเป็นผลงานของลูกศิษย์แต่ครูก็ภูมิใจครูภูมิใจมากแล้วก็ครูก็ขอให้อย่างที่บอกแล้วเนี่ยลูกศิษย์เนี่ย ทำดีต่อไปนะดีในทางของเราเราภูมิใจของเราเราไม่ต้องแข่งกับใคร เราเลิศอยู่แล้วนะการเป็นเลิศเนี่ยไม่จำเป็นต้องดีกว่าคนอื่น เรามั่นใจว่าเราทำเต็มฝีมือแล้ว เราไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้ทำแบบ สุกเอาเผากินนั่นแหละเราเป็นเลิศแล้วเราทำอย่างดีที่สุดเราไม่ต้องไปแข่งว่าดีกว่าคนโน้นไหมดีกว่าคนนี้ไหมไม่ต้องเลยนะคะแล้วอันนี้เนี่ยครูคงไม่ต้องพูดอะไรมากวันนี้ครูมารับฟังโอวาท ครูมาเห็นว่าทำไมคนดีมีมากอย่างนี้ในโลกนี้ นะคะแล้วครูสัญญาว่าครูจะหายเจ็บนะแว่นเราสองคนต้องหายเจ็บ ดูสิ แว่นคนนี้นะคะ เป็น stage manager ของครูมาตั้งแต่เขาอยู่ปีหนึ่งวันนี้ยังอุตส่าห์มาไม่เคยขาดงาน นะคะเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นหมด นี่คือ ความดีของมนุษย์อะ แล้วเราได้เห็นความดีของมนุษย์อย่างนี้เนี่ยมันไม่เสียแรงที่เราได้เกิดมานะ ครูรู้สึกวันนี้อิ่มใจดีใจที่ได้เกิดมาไม่เสียชาติเกิด ที่มีลูกศิษย์แสนดีแสนน่ารักประเสริฐสุด ทั้งผู้ที่เป็นลูกศิษย์จริงและไม่ได้เป็นลูกศิษย์แต่จริงๆแล้วควรจะเป็นอาจารย์ของครูควรจะสอนครูแต่มาเรียกตัวเองถ่อมตัวว่าตัวเป็นลูกศิษย์อ่ะครูก็ยอมรับนะคะไม่เป็นไร กตัญญูอย่างที่สุดและครู มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะ ทุกคนรักครูและครูก็รักตอบและความรักอันนี้มันทำให้เรา อยู่ได้ และเราจะอยู่กันต่อไปนานๆ